Bismillahirrahmanirrahim. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni kita sapa dah di uh, Museum Al-Amudi, eh, Abu Bakar Al-Amudi. Hari ni kita mari nak ศึกษา ทัศนศึกษาเกี่ยวกับ apa nama ni uh, วิถีชีวิตนะวิถีชีวิตorang Arab. Uh, วิถีชีวิตorang Arab. Uh, yang mana uh, di sini disediakan nah, sini untuk rap ได้รับได้ทำพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นการทัศนศึกษาทัศนศึกษาเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนอาหรับซาอุดีนะครับ Sini tempat yang di mana disediakan untuk menjadi tempat yang boleh mari ziarah dan kita kenal kebudayaan orang Arab Saudi. Nah.
Memang memang yang kau kita tunggu dulu kan.
Ha. Uthmaniyah ya.
Kalau tadi dengan kali tak.
Ha, มันเก้าสองสี่ของเราฮะฮะ
อ๋อ นี่เห็นว่าจะเป็น สักนิดหนึ่งนั่นแหละ สัมผัสสัมผัสและสุด
คุยยัง
ยังดีเออสัมผัสนั่นแหละ
Tak
สมัคร
tak Sufian ke dah?
สัมผัส
Baik no, baik. Kecek dengan tak Sufian tak? Baik no.
เราปฏิบัติกัน
Ha, nampak tak syukur sikit.
Dari mana ini buat apa?
Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ครับวันนี้นะครับเราพาฮุจญาตของบริษัท Al Madani Plus นะครับมา เที่ยวชมที่พิพิธภัณฑ์จัดแสดงของโบราณนะครับที่ซาอุดิอาระเบียนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูข้างในว่าข้างในนี้มีจัดแสดงอะไรกันบ้างนะครับอันนี้เป็นสถานที่แรกนะครับเรามากันที่ศูนย์พิพิธภัณฑ์ก่อนนะครับส่วนสถานที่ที่สองนะครับเราจะไปกันที่ ฮุดัยบียะห์นะครับซึ่งเป็นสถานที่ที่ ทำสัญญาฮุดัยบียะห์ที่นั่นนะครับก็เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ ก็เรามาถึงเช้าพอดีแต่ว่า กำลังจะแน่นนะครับ เดี๋ยวไป ดูข้างในคนเริ่มเยอะแล้วนะครับเออใช่
Saya upah lu nak ngaku deh.
ดูครับทุกคนกำแพงเขาทำกำแพงดินครับ มีฟาง
Berapa ni orang panggil ni?
เออพิพิธภัณฑ์ อันนี้เป็น บ่อน้ำนะครับที่เขาทำออกแบบ มาแบบสไตล์โบราณในอดีตนะครับเขาทำกันแบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้นะครับเป็นบ่อน้ำนะครับที่เขา สร้างในจัดแสดงให้เราดูในให้เราเห็นนะครับว่าโบราณเขาขุดบ่อกันยังไงนะครับคือทรงจะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นบ้านเก่าโบราณเขาจะสร้างกันประมาณนี้นะครับทุกคน
Makanan atas rumah Arab zaman
นะฮะ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นห้องโถงใต้ดินนะครับ
Antu.
เดี๋ยวจะโอเคเดี๋ยวมาดูด้านในนะครับอันนี้เป็น ของเครื่องใช้ของครัวนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อันนี้ อันนี้นะครับ คือเท่าที่ผมทราบนะครับเหมือนเป็น ร้านนะฮะที่เขาขายถั่วนะครับฟู้ดเขาจะใส่แบบนี้นะครับเวลาเขาตักก็จะตักออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ถุงนะครับอันนี้เป็น ภาชนะที่เขาใส่ถั่วนะครับเป็นใส่ฟู้ดนะครับแล้วก็ด้านในนะครับดูเป็นภาชนะของใช้ของครัวนะครับที่อยู่ในบ้านนะครับส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็น่าจะคุ้นตานะครับที่บ้านเราก็มีนะครับแบบนี้ มะฮัลลัลฟูลใช่เป็นร้านขายฟูลนะครับขายถั่วนะฮะ
Zakia, Zakia,
รับหน้านี่
Okey, Haji, ini
ใช่ ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ร้านนะครับร้านขายของ ของชำใช่ครับบกอละใช่ดิการ ก็ จะมีนะฮะ ภาชนะเก่าๆนะฮะในอดีตนะฮะให้จัดแสดงมาให้เราเห็นนะครับเหมือนกระป๋อง เอ่อเป๊ปซี่มิรินดานะฮะ นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
Nah, ini warung warung bahasa Arab
ดิการ
Kan ya, di bawah ini timbangan zaman dulu bahasa Arab mizan. Mizan, al-mizan.
ใช่ ฮะ อีกเป็นอะไรนี่ อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะครับฝั่งนี้นะครับมา มาหน่อยแจ้งกันอ๋อโอเค อันนี้บรรยากาศฮุจญาตของเรานะครับตอนนี้กำลังจะถ่ายรูปหมู่นะครับที่นี่นะครับ ก็ทั้งหมดก็ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าท่านนะครับจำนวนเยอะพอสมควรนะครับอัลฮัมดุลิลละห์เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปหมู่กันตรงนี้ก่อนนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะเดินวนไปรอบๆนะฮะ
Mari tak lama ni, bayar-bayar tu. Bayar banyak jumlah semua.
โอเค เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับตรงนี้เรายังไม่ดูเลยนะครับเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็น เป็นร้านชาร้านกาแฟนะครับก็ใช่ครับกาแฟ ใช่ อันนี้เป็นถ้วยกาแฟกระติกกาแฟนะครับ ด้านในนะครับอ่ะ ฮะ อ๋อ
Baru buat lah.
อ๋อ
Mari zaman itu.
โอเค โอเคอันนี้เป็นอุปกรณ์
Lain lah.
ไถนาครับ ก็จะมี อะไรผมอันนี้ ตัดหญ้านะฮะแล้วก็มีคว้านนะฮะลักษณะของเขาเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ครับมีอันใหญ่อันเล็กนะฮะ อันนี้ไว้ตัดหญ้านะครับ
Tengah, tengah tak? Tak ada baju.
ใช่ครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ก็โห ได้เลย เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในห้องโถงนะครับว่าเขามีจัดแสดงอะไรกันบ้างนะครับไป คืออาคารของเขานะครับจะสร้างกับเอ่อกับดินนะครับ เป็นอิฐใช้กับดินทั้งหมดเลยเขาแล้วก็ใช้ผสมฟาง ฝนตกเนี่ยไม่แน่ใจเลยนะครับ แต่ว่าดูเหมือนจะแข็งแรงมากแล้วนะครับเขาทำกับดินแล้วก็ผสมฟาง ด้านในก็คนจะเยอะนิดนิดนึงนะครับคนจะแน่นหน่อยนะครับ คนแน่นเลยนะครับ มาดูซ้ายมือก่อนนะครับซ้ายมือก็จะเป็นธนบัตรเหรียญโบราณนะครับของซาอุดิอาระเบียนะครับ ตั้งแต่อดีตเลยนะครับ เนี่ยครับ
ทำไมนั่นต้องปลัก
นี่เป็นเหรียญโบราณนะครับของซาอุดิอาระเบียนะครับ แล้วก็เหรียญธนบัตรอะไรต่างๆนานาก็มีจัดแสดงตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีนะฮะการละเล่นโบราณของเขาเหมือนที่บ้านเราก็มีเหมือนกันนะครับ
อะไรนะจอก
ก็อืมใช่
จอก
มาจกเกาะ
Duit Arab dari zaman dulu.
Kalau Indonesia panggil apa ini?
Congklak.
Congklak. Rumah kita jokok.
จองกลัก เจ้าเกาะจองกลัก ตรงนี้นะครับมีกะบะนะฮะกะบะเล็กนะครับ
ลูก
ลูกกะบะ คนเยอะมากครับ แน่นเลยนะครับ มาดูปืนใหญ่นะครับ ปืนใหญ่ก็มีนะครับปืนใหญ่เหมือนปืนปืนใหญ่ปัตตานีเลยนะครับตรงนี้นะครับ หมวกทหารในอดีตนะครับทรงโบราณหนักมากๆเลยนะครับเป็นเหล็กทั้งใบเลยนะครับเป็นเหล็กทั้งใบ
เข้าไปแต่ของแท้ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ของแท้เลยนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นน่าจะเป็น
ลูกเนี่ย
ลูกระเบิดนะฮะลูกระเบิด
ลูกปืนใหญ่
ลูกปืนใหญ่นะครับ
กระสุนปืนใหญ่
กระสุนปืนใหญ่ ใช่ แล้วก็ฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นอาวุธต่างๆนานานะครับมีทั้งหอกมีทั้งปืนนะครับมีทั้งธนูนะครับ แล้วก็มีทั้งชุดเกราะนะครับชุดเกราะเหล็กนะครับป้องกันศัตรูได้เลยนะครับมีทั้งหมวกชุดเกราะที่เป็นเหล็กนะครับ นี่
Al-Jazeera.
อัลมุฮาริบ the fighter โอ้ ก็ตรงนี้สามารถที่จะ จับอาวุธปืนแล้วก็ถ่ายรูปได้นะครับ ใส่หมวกถือปืนได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอาวุธประเภทดาบทั้งหมดเลยนะครับเป็นดาบสอง สองแฉกนะฮะ ดาบโบราณมีให้ดู เยอะเลยนะครับ
Sungai habis, saya sampai hujan.
ได้ได้ครับเดี๋ยวพาไปดูอีกโซนหนึ่งนะครับด้านในก็มีอีกนะครับ มามา ด้านในนี้นะครับก็จะมีการจัดแสดงเสื้อผ้านะครับแบบแบบของโออะไรนะครับเป็นของซาอุดีนะครับ ตรงนี้ก็จะมีอูฐนะครับ มักกะตุลมุกัรรมะห์ อันนี้เป็นเปเด็กในในอดีตนะครับก็จะสร้างมาแล้วก็ทำประมาณนี้นะครับให้เด็กนอนแล้วก็ดูนะครับ ใส่ตรงนี้ด้วยน่ารัก ตรงนี้ครับทุกคนเดี๋ยวจะให้ทุกคนมาดูนะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำอะไรนะครับอันนี้เป็น
ยาดองเว้ย
โซบ้าน อันนี้เป็นเขาดองปลานะครับเอาเขาไว้ทำอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกันใช่ใช่หมูดอง
งูดองไหมยาดอง ครบรอบ
ไปไปไปโอเคเดี๋ยวมาดูต่ออีกอีกโซนหนึ่งนะครับด้านใน ตรงข้างๆเรานะครับก็จะเป็นตัวอูฐนะครับเขา จำลองตัวอูฐแบบ ตัวเป็นๆแบบสวยนะครับ ขนาดขนาดใหญ่ตัวจำลองขนาดจริงเลยนะครับ โอเค ฮัลโหล อ่า
Ya
บุกกรนี่ อ๋อโอเคเดี๋ยวมาดูตรงโซนนี้นะครับโซนนี้มีอะไรบ้างโซนนี้ก็จะเป็นห้องรับแขกแบบสไตล์ซาอุดีนะครับโซนตรงนี้นะครับ อ่าก็สามารถที่จะใส่ชุดเสื้อผ้าแบบซาอุดีแล้วก็มานั่งถ่ายรูปได้นะครับ ก็มีหุ่นจำลองแบบผู้ใหญ่แล้วก็เด็กด้วยข้างๆนะครับสามารถที่จะขึ้นถ่ายรูปได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเปียโนด้วยนะครับ โทรทัศน์เก่านะครับวิทยุเก่านะครับ แต่ว่าโซนนี้ดีคือมีแอร์ด้วยนะครับ มีแอร์ <laughs> มีแอร์ด้วยแอร์ไม่ได้เก่าใช้งานได้ปกตินะครับ
แอร์ไม่ได้เก่า
อันนี้เป็น อันนี้เป็นน่าจะเป็น เอ่ออะไรนะครับที่เขาฉายหนังนะครับตัวเครื่องฉายหนังใช่ตัวเครื่องฉายหนังนะครับ
เครื่องใช้หนัง
ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโซนเอ่อโทรศัพท์นะครับเป็นใช่อันนี้เป็นโซนโทรศัพท์นะครับ เจอตั้งแต่รุ่นโนเกียนะฮะ
สาขาหนังสือ
ซัมซุงก็มีครับ แล้วก็ด้านในเช่นเดียวกันอันนี้มาดูพิมพ์ดีดนะครับพิมพ์ดีด พิมพ์ดีดของอาหรับนะครับ ไฮไลท์อีกโซนหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกคนมาดูตรงนี้นะครับเดี๋ยวถ่ายรูปอันนี้เป็นการแต่งกายแบบซาอุดีบาลาดีเก่านะครับก็จะใส่แบบนี้นะครับ ประมาณนี้มีผ้าปิดหน้าแล้วก็มี ตกแต่งเสื้อผ้าแบบระยิบระยับนะครับ ส่วนตรงประตูทางออก ด้านในโถงนะฮะก็จะมีขาขายอันนี้ด้วยนะครับขายถั่วขายองุ่นแห้งขายลูกตีนนะแล้วก็ มีขายเซตไซตูนด้วยนะฮะน้ำมัน น้ำมันไซตูน แล้วก็มีขนมของฝาก ด้วยนะครับเยอะแยะนะครับก็สามารถที่จะมาเลือกซื้อที่นี่กันได้นะครับ เอ่อได้ยินไหมครับได้ยินรบกวน คอมเมนต์มาหน่อยนะครับกดหนึ่งหรือว่าเสียงชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูอีกโซนหนึ่งนะครับข้างนอกนะครับก็ยังมีอีกนะครับอีกโซนหนึ่ง มาดูอีกโซนหนึ่งด้านด้านนอกนะครับเป็นโซนด้านหลังนะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ อันนี้เป็นโรงงานถักนะครับ ซีนาอะตุนนะซีจเป็นโรงงานถักนะครับ ถักผ้าถักพรมถักอะไรก็จะประมาณนี้นะครับลวดลายของเอ่อของเขานะครับก็จะเป็นประมาณนี้เป็นสีนะครับซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนโซนถัดไปนะครับทางนี้นะครับก็จะเป็น ภาชนะนะครับภาชนะที่เขาทำจากหิน แล้วก็ทำจากไม้นะครับ มีทั้งหินและก็ไม้ด้วยนะครับภาชนะ อาวานี คชบียะ วะฮะจรียะ ตะฮูนะ อันนี้เป็นเครื่องบดนะครับเครื่องบด ตัวฮูนะเครื่องบด บดข้าวบดอะไรบดแป้งอะไรก็สามารถที่จะบด ได้นะครับ แล้วก็ส่วนถัดไปนะครับเดี๋ยวเราเราเดินไปเรื่อยๆนะครับไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง มัน ดอกโอลิก ก็บรรยากาศโดยรวมนะครับคือได้ฟีลบรรยากาศแบบสไตล์โบราณมากๆเลยนะครับ ดูอาคารที่เขาสร้างนะครับมาชาอัลลอฮ์ เหมือนเรามาอยู่ในยุคอดีตย้อนยุคอีกทีหนึ่งนะครับให้เห็นให้เห็นกันแบบจริงๆจังๆเลยนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นโรงเชือดนะครับโรงเชือด โรงเชือดนะครับ อันนี้จำลองตัวแกะนะครับ ประมาณนี้มีมีดให้ด้วยนะครับก็มีดใช้ประมาณนี้นะครับ โรงเชือดแกะ <laughs> ขายเนื้อนะครับขาย
ห้องน้ำนะไปกับห้องน้ำ
<laughs> มาดูโซนถัดไปนะครับ นะ บุซูโก <laughs> ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณแบบห้องรับแขกนะครับ ก็ไม่มีรายละเอียดมากมายนะครับ ทุกคนดูดาบนะครับดาบอียิปต์โบราณ เอ้ยไม่ใช่ครับของซาอุดีนะครับ ยาวด้วยนะครับทรงก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆนะครับ เช้าๆตอนนี้ยังไม่มีคน มากเท่าไหร่นะครับยังไม่แน่น นี่น่าจะเป็นโรงงานทำหลักอานนะครับหลักอานของม้านะครับเขาก็จะผลิตกันแบบนี้นะครับ อันนี้ทำจากหนังจริงหนังแท้เลยนะครับหนังจริงหนังแท้เลยนะครับ
เป็นเครื่องหนังไม่ใช่แค่
ใช่ ใช่ใช่เป็นเครื่องหนังเป็นอุปกรณ์ที่เขาใช้ติดกับม้านะครับมีทั้งที่วางเท้านะครับแล้วก็หลักอานนะครับ
อะไรที่เขาโชย
อ๋อ Go to kasut kasut yang terbelakang kuda buat krek ya kode. Hmm. <laughs> เดี๋ยวพาทุกคนมาดูตรงนี้ต่อนะครับ น่าจะเข้าได้นะครับอ่าอันนี้เป็นห้องประชุมครับมัจลิส ห้องประชุมด้านในเดี๋ยวมาดูด้านในนะครับบรรยากาศห้องประชุมด้านในนะครับ ของซาอุดีก็จะจัดประมาณนี้นะครับมีจัดแสดงอาวุธปืนด้วยนะครับ เหมือนห้องรับแขกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จะมีชากาแฟชงให้แขกที่มาเยือน แล้วก็มีโทรทัศน์ทีวีเก่าโบราณส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นภาชนะ ใส่กาแฟใส่ชานะครับแบบ โบราณนะครับ จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นถ้วยเล็กๆนะครับถ้วยเล็กๆมาชาอัลลอฮ์ดูพรมนะครับพรมแล้วก็โซฟาของเขาก็จะเป็นโซฟาแบบนั่งพื้นนะครับ อันนี้หุ่นหุ่นจำลองนะครับหน้าตาแบบ <laughs> ใช่ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราเดินไป อีก โซนหนึ่งนะครับด้านนอกไปดูกันว่ามีอะไรอีกบ้างครับ ตรงนี้น่าจะเป็นคุกนะครับ คุกเวลาเขาจับคนนะครับเขาก็จะใส่ ในนี้นะครับล็อกเอาไว้นะครับ
ใช้มือด้วย
นี่ ใส่มือตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค อืม อันนี้อะไรครับ Ada ibu kata syuhada อ๋อสุนัขจิ้งจอก เดี๋ยวพาทุกคนเข้าไปดูด้านในนะครับด้านในก็จะมีหุ่น จำลองที่เป็นสุนัขจิ้งจอกนะครับ เนี่ยหุ่นสุนัขจิ้งจอกกำลังไล่ล่าจะกินแพะนะครับ ใช่ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในนะครับน่าจะเข้ามาได้นะครับเขาเปิดอยู่นะครับ อ่าอันนี้เป็นห้องรับแขกเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับที่ ที่ไม่ใช่แบบนั่งพื้นนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ทุกคนจะให้ทุกคนดูข้างบนนะครับข้างบนเนี่ยเอ่อที่เขาทำคือส่วนใหญ่ฝ้าหรือเอ่ออะไรนะครับเขาเรียก ฝาบงเรียกตา หลังคาเขาอ่ะจะใช้แบบไม้ซะส่วนใหญ่ซึ่งผนังเนี่ยเขาใช้ผนังเป็นผนังดินผสมฟางนะฮะแล้วก็ด้านบนก็จะเป็นไม้นะครับท่อนใหญ่ๆยาวเลยนะครับแล้วก็จะปิดกับเอ่ออะไรนะครับก้านของอินทผลัมนะครับ เล็กๆซ่อนเอาไว้ซ่อนชิดๆนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนด้านในก็อากาศตอนนี้นะครับ ร้อนนะครับบอกบอกตามตรงคือร้อนนะครับตอนนี้
โอเคกับภรรยาใช่ไหม
โอ้ เรียกกับภรรยา อันนี้ก็จะเป็นงานสลักนะครับ งาน งานไม้นะครับงานไม้ต่างๆนะครับเขาก็จะมีอุปกรณ์ ใช่มีอุปกรณ์ต่างๆนานาให้เราเห็นนะครับจัดแสดงนะครับเป็น ช่างไม้นะครับช่างไม้ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ซอนเนี่ยโคสเป็นงาน งานสานนะครับสาน สานหมวกนะครับแล้วก็เป็นธงอะไรอย่างนี้นะครับเป็นถ้วยภาชนะใส่ของอะไรอย่างนี้นะครับสานจากใบ ใบ ใบพืชใบ นะฮะอะไรนะครับใบต้นไม้อะไรต่างๆนานานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนมาตรงนี้ก็จะเป็น งานปั้นนะครับ งานปั้นถ้วยงานปั้น นะฮะใช่แก้วถ้วยนะครับเป็นฟัคาร์ ใช่ปั้นจากดินนะครับ ฟัคาร์ อืม จิลดียะอันนี้เป็นชนิดเครื่องหนังต่างๆนานานะครับที่เขาเอาเอาหนังสัตว์มา อะไรนะครับมาออกแบบผลิต ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับมีทั้งกระเป๋านะครับแล้วก็มีทั้งหลักอาน มีทั้ง ส่วนใหญ่จะเป็นกระเป๋านะครับ มีทั้งไอ ภาชนะใส่ใส่น้ำก็มีเหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็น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 ของที่เขาใส่น้ำนะครับ รองเท้าก็มีนะครับที่เขาทำจากหนังนะครับ อันนี้เป็นเข็มขัดนะครับทำจากหนังหนังแท้นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็จะไม่มีแล้วนะครับ ก็จะมาทะลุด้านหน้าประตูทางเข้าที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะครับ ก็โดยรวมนะครับอยากจะให้ทุกคนดูบรรยากาศใน พิพิธภัณฑ์นะครับจัดแสดง ของโบราณของอีของซาอุดีนะครับ ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะครับ ห้องครัวร้านอาหารห้องครัวนะครับ ก็จะ ประมาณนี้นะครับแต่นี้เป็น ครัวทำโรตีหรือ เตาเตาทำโรตีใช่ Mana? Fajri. Tak mau Fajri. Hmm. Eh? Eh, pergi sampak molek tu. Kata dia. Tu tu tu. Duduk ni tok sini boleh banyak kat eh.
ครับเลยนะ โอเค เราเดินนะครับตอนนี้ก็ เรามา เราขอปิดไลฟ์แล้วก็ ตรงนี้ก่อนนะได้เวลาปิดก่อนชั่วคราวนะครับแล้วก็เราจะไปต่อกันที่ฮุดัยบียะห์ ครับอินชาอัลลอฮ์